วันนี้พี่กานต์มี สิบ กลุ่มต้องรู้ใครควรฉีดใครไม่ควรฉีดวัคซีนโควิดตามไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับพี่กานต์นะคะรู้ไว้จะได้ไม่ป่วยนะวันนี้พี่กานต์มี สิบ กลุ่มนะที่พวกเราควรจะรู้ว่าใครเราอยู่ในกลุ่มไหนใครควรฉีดหรือใครไม่ควรฉีดวัคซีนโควิดนะคะซึ่งเดี๋ยวนี้เนี่ยมีหลายๆคนที่เจอหน้าพี่กานต์หรือว่าถามมาในหน้าเพจถามมาในไลน์ว่าเอ๊ะเราเป็นโรคนี้เราฉีดวัคซีนได้หรือเปล่าเราเป็นเรามีอาการแบบนี้เรากินยาตัวนี้อยู่เราฉีดวัคซีนได้หรือเปล่านะคะซึ่งวันนี้เนี่ยพี่กานต์สรุปนะไปหาความรู้มาแล้วก็เอามาสรุปให้พวกเราฟังแบบเข้าใจง่ายๆนะแบ่งได้เป็นทั้งหมดเนี่ยสิบกลุ่มนะคะกลุ่มที่หนึ่งนะคะก็คือกลุ่มคนที่มีอาการไม่สบายกำลังมีไข้อยู่แต่ไม่ได้บอกว่ามีไข้จากโควิดนะแต่กำลังมีไข้อาจจะเป็นไข้หวัดตามฤดูกาลนะเพราะว่าช่วงนี้เริ่มเข้าสู่หน้าฝนแล้วนะอาจจะมีไข้มีไอมีเสมหะอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งในคนกลุ่มนี้เนี่ยพี่กานต์แนะนำว่าให้ชะลอการฉีดวัคซีนเอาไว้ก่อนนะให้หายไข้ก่อนให้หายไอก่อนนะสักประมาณสองอาทิตย์นะแล้วถึงจะฉีดนะฉีดช้ากว่าเพื่อนไปสักสองอาทิตย์ไม่เป็นไรนะคะแต่ถ้าหากว่าเราฉีดในช่วงที่เรายังมีอาการไข้อยู่เนี่ยบางทีมันแยกไม่ออกว่าเราเกิดจากไข้ตัวเดิมหรือว่าเกิดจากไข้ที่เกิดจากผลข้างเคียงของวัคซีนนะคะ จะได้ปลอดภัยมากขึ้นนะถ้าหากว่าใครมีไข้อยู่ให้หายก่อนแล้วก็ห่างไปสักประมาณสองอาทิตย์แล้วค่อยฉีดนะคะกลุ่มที่สองก็คือกลุ่มคนไข้เบาหวานนะอันนี้ก็สงสัยกันมามากมายเลยนะว่าเบาหวานฉีดได้ไหมถ้าเบาหวานที่คุมได้ฉีดได้ไหมเบาหวานที่คุมไม่ได้ฉีดได้ไหมนะคะสรุปก็คือฉีดได้ทั้งสองกลุ่มนะทั้งเป็นเบาหวานที่ control ได้และ control ไม่ได้ก็คือให้ฉีดทั้งสองกลุ่มเลยและเน้นย้ำว่าในวันที่ไปฉีดไม่ต้องงดยาเบาหวานนะคะไม่เกี่ยวกันนะสามารถฉีดยาเบาหวานได้ตามปกตินะคะมาถึงกลุ่มที่สามก็คือกลุ่มความดันนะ พี่กานต์จะแยกเป็นกลุ่มความดันโลหิตสูงอันนี้ซึ่ง ปกติเวลาที่เราจะไปฉีดวัคซีนเนี่ย จะมีการวัดความดันก่อนอยู่แล้วนะคะถ้าหากว่าใครที่ความดันสูงตัวบนมากกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบตัวล่างมากกว่าหนึ่งร้อยสิบนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยสิบนะให้ชะลอการฉีดไว้ก่อนนะให้ระดับความดันเนี่ยลดลงน้อยลงกว่านี้ก่อนแล้วค่อยฉีดนะคะและถ้าหากว่าใครที่มีปัญหาในเรื่องของความดันต่ำนะน้อยกว่า เก้าสิบ ห้าสิบ อันนี้ไม่มีข้อห้ามสามารถที่จะฉีดได้นะคะไม่มีปัญหาอะไรนะและวันที่จะไปฉีดวัคซีนไม่ต้องงดยาความดันเช่นเดียวกันนะคะทานได้ตามปกตินะมาถึงกลุ่มที่สี่ก็คือกลุ่มไตวายไตเสื่อมนะคะอันนี้เป็นกลุ่มที่มีภูมิต้านทานต่ำเช่นเดียวกันนะแนะนำว่าควรจะฉีดนะคะทั้งคนที่มีภาวะไตเสื่อมระยะก่อนฟอกเลือดนะระยะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะระยะห้าระยะของภาวะไตเสื่อมก่อนฟอกฉีดได้ทุกระยะและคนไข้ไตที่เริ่มฟอกเลือดแล้วก็ฉีดได้เช่นเดียวกันนะคะแนะนำว่าควรจะฉีดนะในคนไข้ไตเพราะว่าเมื่อเรามีภาวะไตเสื่อมเนี่ยระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายของเราเนี่ยจะลดต่ำลงทำให้ติดเชื้อต่างๆเนี่ยได้ง่ายนะคะแนะนำว่าควรจะฉีดนะคะไตวายในทุกๆระยะนะ ห้า โรคมะเร็งนะคะโรคมะเร็งเนี่ยก็ฉีดได้เช่นเดียวกันนะแต่ว่าให้เป็นมะเร็งที่อยู่ในระยะปกตินะมะเร็งที่อยู่ในระยะที่ยังจะต้องให้ยาเคมีบำบัดอันนี้ให้ชะลอการฉีดเอาไว้ก่อนเพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราอยู่ในช่วงให้เคมีบำบัดเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีภูมิต้านทานค่อนข้างต่ำนะและวัคซีนที่ฉีดเข้าไปอาจจะมีผลทำให้ร่างกายของเราเนี่ยเกิดอาการแพ้วัคซีนได้ง่ายๆนะคะย้ำนะมะเร็งในระยะปกติฉีดได้นะคะมะเร็งในระยะที่จะต้องให้เคมีบำบัดอันนี้ให้ชะลอเอาไว้ก่อนนะคะฉีดทีหลังนะไม่เป็นไรนะคะให้คอร์สของเคมีบำบัดให้ครบก่อนแล้วกันนะคะมาถึงอันที่หกนะก็คือ ถ้าหลายๆคนที่กำลังจะมีโครงการว่าจะฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ซึ่งช่วงนี้เนี่ยก็จะเริ่มเริ่มฉีดกันแล้วเพราะว่ามันเริ่มเข้าหน้าฝนนะคะอันนี้พี่กานต์แนะนำว่าควรที่จะฉีดวัคซีนโควิดให้เรียบร้อยก่อนนะคะเพราะว่าอันนี้เนี่ยจำเป็นกว่านะจำเป็นกว่าฉีดวัคซีนโควิดก่อนและถ้ามีนัดที่จะฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่คือแนะนำว่าให้ห่างกันมากกว่าสองสัปดาห์แล้วค่อยไปฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่อันนี้นะคะจะได้สังเกตได้ว่า มีอาการไข้หรือมีอาการผิดปกติจากตัวไหนนะแต่ว่าที่แนะนำให้ฉีดก็คืออยากให้ฉีดวัคซีนโควิดก่อนเพราะว่าตอนนี้เร่งด่วนมากกว่านะคะนะมาถึงกลุ่มที่เจ็ดนะก็คือกลุ่มลมชักลมบ้าหมูอันนี้นะคะหลายๆคนถามว่าฉีดได้ไหมอันนี้ฉีดได้ไม่มีปัญหานะคะสามารถที่จะฉีดได้นะมาถึงกลุ่มที่แปดนะอันนี้ถามกันมาเยอะเหมือนกันเลยกลุ่มที่ทานยาต้านเกล็ดเลือดต่างๆนะถ้าใครทานยาต้านเกล็ดเลือดคนที่เคยผ่าตัดลิ้นหัวใจ มีปัญหาเรื่องเส้นเลือดหัวใจตีบที่ต้องทานยาแอสไพริน พีทาวพราวิกโคพิโดเกรลอะไรอย่างเงี้ยนะคะคนที่ทานยากลุ่มนี้อยู่เนี่ยฉีดได้นะไม่ได้มีข้อห้ามในเรื่องของการฉีดนะและที่สำคัญก็คือต้องทานยาตามปกตินะคะวันที่ไปฉีดไม่ต้องงดยาไม่ต้องงดยาก่อนก่อนที่จะไปฉีดวัคซีนเจ็ดวันหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องนะคะซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็ข้องใจซึ่งหลายๆคนนี่ก็มีความวิตกกังวลแล้วก็สงสัยเหมือนกันว่าเอ๊ะต้องหยุดยาก่อนไหมต้องหยุดยากี่วันหรืออะไรอย่างนี้นะคะเน้นย้ำคนที่กินยาต้านเกล็ดเลือดนะ เอ เอส เอ พี ทาวพราวิกโคพิโดเกลนะฉีดได้ทานยาได้ตามปกตินะคะ แต่จะมียาอยู่ชนิดหนึ่งซึ่งอันนี้ให้เราดูผลเลือดเป็นองค์ประกอบด้วยก็คือคนที่ทานยาวาฟารินอยู่นะคะเป็นยาต้านเกล็ดเลือดเช่นเดียวกันนะอันนี้ฉีดได้แต่ว่าให้เราดูในเรื่องของผลเลือด ไอ เอ็น อาร์ นะซึ่งเวลาที่คนที่ทานวาฟารินอยู่เนี่ยก็จะมีการเจาะเลือดแล้วก็จะมีผลเลือด ไอ เอ็น อาร์ นะ พี ที ไอ เอ็น อาร์ เนี่ยให้เราดูอยู่แล้วนะ ไอ เอ็น อาร์ ไม่ควรเกินสามเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ ไอ เอ็น อาร์ สูงกว่านี้เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยอาจจะมีรอยช้ำบริเวณที่ฉีดยาได้นะคะหรือว่าอาจจะมีเลือดออกใต้ผิวหนังอะไรอย่างเงี้ยนะก็ฝากเอาไว้ถ้าหากว่าใครมีผลเลือดอยู่หรือไม่ก็ถ้าหากว่าไม่มั่นใจถามคุณหมอเจ้าของไข้ดูนะคะนะอันนี้เน้นย้ำนะคะแล้วก็กลุ่มที่เก้านะก็คือกลุ่มที่ทานยากดภูมินะก็คือทานยากลุ่มเพรนิโซโลนต่างๆนะคะอันนี้ ส่วนใหญ่แล้วจะทานในกลุ่มของคนไข้ เอส แอล อี คนไข้ที่มีโปรตีนรั่วในปัสสาวะอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็สามารถที่จะฉีดได้นะ เอส แอล อี ในระยะที่โรคสงบนะไม่ได้กำเริบนะไม่ได้มีอาการปวดข้อข้ออักเสบหรืออะไรอย่างเงี้ยร่วมด้วยอันนี้ฉีดได้นะคะก็แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่แบบว่าเป็นในช่วงที่แบบว่าอาการกำเริบมากๆนะข้อบวมข้ออักเสบมากๆอันนี้ก็อยากให้ชะลอเอาไว้ก่อนนะคะและในกลุ่มของภูมิต้านทานต่ำอย่างเช่นคนไข้ เอช ไอ วี อะไรอย่างนี้นะคะถ้าสมมติว่า ซี ดี โฟร์ น้อยมากๆอันนี้ก็ควรที่จะชะลอเอาไว้ก่อนนะเพราะว่าจะค่อนข้างเสี่ยงสักนิดหนึ่งนะคะกลุ่มที่สิบนะคะก็คือกลุ่มของเอ่อคุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์อยู่อันนี้ก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะคะใช้วิธีการ save ตัวเองนะอยู่กับบ้านนะ stay at home นะคะน่าจะปลอดภัยกว่านะแล้วก็ในส่วนของคุณแม่ที่ให้นมบุตรนะคลอดลูกแล้วแล้วก็อยู่ในช่วงของให้นมบุตรอันนี้สามารถที่จะฉีดได้นะคะไม่มีปัญหาอะไรไม่มีเอ่อไม่มีผล กับการให้นมบุตรนะคะเดี๋ยวพี่กานต์ทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะใครควรฉีดหรือใครไม่ควรฉีดวัคซีนโควิดนะกลุ่มที่หนึ่งก็คือถ้าหากว่าเรากำลังไม่สบายหรือเป็นไข้อยู่เนี่ยนะมีไข้มากกว่า สามสิบเจ็ดจุดห้า องศา มีไข้มีไออะไรอย่างนี้นะให้ชะลอเอาไว้ก่อนให้อาการไข้หายดีก่อนนะหลังจากนั้นทิ้งช่วงห่างสักประมาณสองสัปดาห์แล้วค่อยฉีดนะค่อยฉีดตามหลังไปก็ได้นะคะสองกลุ่มเบาหวานฉีดได้สามความดันถ้าสูงเกินไปชะลอไว้ก่อนนะความดันสูงหนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยสิบนะชะลอไว้ก่อนถ้าความดันต่ำฉีดได้ไม่มีปัญหานะคะสี่ สี่คนที่มีภาวะไตวายไตเสื่อมอันนี้สมควรจะฉีดอย่างยิ่งเลยเพราะว่าภูมิต้านทานเราจะต่ำนะคะอันนี้ควรที่จะต้องฉีดนะฉีดได้ในทุกระยะของไตนะทั้งก่อนฟอกแล้วก็หลังฟอกนะฉีดได้นะคะห้าคนไข้ที่เป็นมะเร็งนะคะถ้าหากว่าเป็นระยะสงบนะฉีดได้ถ้าหากว่ากำลังได้เคมีบำบัดอยู่ให้ชะลอไว้ก่อนนะคะหก ถ้าสมมุติว่าจะฉีด คู่กับวัคซีนไข้หวัดใหญ่แนะนำว่าให้ฉีดโควิดก่อนแล้วหลังจากนั้นเว้นช่วงสองสัปดาห์แล้วค่อยไปฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะคะเจ็ด คนที่มีภาวะลมชักหรือว่าลมบ้าหมูอันนี้ฉีดได้เช่นเดียวกันไม่มีปัญหานะคะไม่มีผลข้างเคียงนะแปด กลุ่มที่ทานยาต้านเกล็ดเลือดเช่น เอ เอส เอ พี ทาว พราวิก โคพิโดเกลอันนี้ฉีดได้ที่สำคัญทานยาตามปกติไม่ต้องงดยานะคะเดี๋ยวจะมีผลเสียตามมาได้นะถ้าเรางดยานะแล้วก็สำหรับคนที่ ทานวาฟารินอยู่ก็คือฉีดได้แต่ว่าให้ดูผลเลือด ไอ เอ็น อาร์ นะถ้ามากกว่าสามให้ปรึกษาหมอเจ้าของไข้ดูอีกทีหนึ่งนะคะเก้าคนที่กินยากดภูมิอยู่อย่างเช่นกลุ่มเพนิซิลลินนะในกลุ่ม เอส แอล อี ในกลุ่มที่ได้รับการเปลี่ยนปลูกถ่ายอวัยวะต่างๆอันนี้สามารถฉีดได้นะถ้าหากว่าอย่าง เอส แอล อี ถ้าหากว่าอยู่ในช่วงโรคสงบฉีดได้นะคะแล้วก็คนไข้ เอช ไอ วี ถ้าหากว่า ซี ดี โฟร์ น้อยๆมากๆอันนี้ให้ชะลอเอาไว้ก่อนนะคะอันนี้ยังไม่ยังไม่ควรที่จะฉีดในระยะนี้นะให้ ซี ดี โฟร์ มันขึ้นกว่านี้สักนิดนึงก่อนแล้วค่อยฉีดนะแล้วก็สิบก็คือในกลุ่มของคนที่กำลังตั้งครรภ์อยู่อันนี้ให้ชะลอการฉีดเอาไว้ก่อนแล้วก็ในส่วนของคุณแม่ให้นมบุตรอันนี้สามารถฉีดได้ไม่มีปัญหาอะไรนะคะก็ครบนะสำหรับสิบกลุ่มนะคะอันนี้ที่พี่การได้รวบรวมมาให้นะคะหวังว่าทุกคนน่าจะคลายความกังวลแล้วก็ได้คำตอบว่าเราเนี่ยอยู่ในกลุ่มไหนทานยาอะไรอยู่บ้างก็อันนี้จะเป็นข้อมูลเบื้องต้นนะคะที่พี่การรวบรวมมาให้นะให้พวกเราได้ลองเอาไปศึกษาดูว่าเราควรจะฉีดณขณะนี้หรือว่าควรที่จะชะลอเอาไว้ก่อนนะคะถ้าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยพี่การก็อยากจะแนะนำให้พวกเราเนี่ยได้ฉีดวัคซีนกันทุกๆคนนะคะถ้าหากว่าไม่มีข้อห้ามอะไรนะอยากให้ฉีดณขณะนี้เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เรามีอัตราเรามีเปอร์เซ็นต์ของการฉีดวัคซีนของคนในสังคมเนี่ยเยอะมากขึ้นนะคะมันจะทำให้การแพร่ระบาดของเชื้อเนี่ยลดลงนะลดลงลดลงเป็นลำดับลำดับเลยแล้วก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะควบคุมการระบาดของโรคนี้ได้นะคะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากพวกเรากดไลค์กดแชร์นะคะหนึ่งแชร์ของท่านอาจจะทำให้อีกหลายๆคนที่กำลังกังวลอยู่เนี่ยมีทางออกมีทางเลือกมีแนวทางมีข้อมูลในการพิจารณามากขึ้นนะคะก็ฝากเอาไว้นะคะสำหรับคลิปนี้นะพี่การขอลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ